โอ้
สบายดีพี่น้องป้องปายผู้ที่เข้ามารับชมใหม่และ
ควันเข้ากล้อง บ่เห็น
ผู้ที่ติดตามทั้งหลายเนาะทั้งในและต่างประเทศวันนี้เราก็จะมาทำ
ตก มือนั่นเลยเซาหัวเลย
ชุบหน่อไม้หน่อไม้ของเราก็จะต้มไว้แล้วเนาะทุกคนต้มไว้แล้วปรุงไว้แล้วเนาะใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่ปลาแดกใส่อ่าน้ำยานางแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ก็คือขั้นตอนของ
มันคือบ่สุกวะ
เราจะปรุงซุปหน่อไม้เนาะทุกคนเนาะแบบลาวๆของเรานี่เองขอให้หมู่เพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมใหม่และผู้ติดตามทั้งหลายติดตามรับชมคลิปของเราไปได้เลยเนาะทุกคนเนาะและขอความกรุณารับชมคลิปของเราจนจบเด้อทุกคน
올해도 이렇게 가는구나. 봄바람에 일랑이듯 춤 한 번 못 추고
ซื้อกะเพรา
또 여름에 파도 소리 한 번 못 듣고 올해는 가도 내년엔 약속인지 원망인지 모를 꽃은 또 피겠 지.
นัวแล้ว
เออก็บ่ได้ใส่
พอแล้วหมกเผ็ดนัวแล้วต้มใส่กระดกแตก
บักงา
คนมันจังใส่ตื้มอีก เอ้ยเห็นเสียงรถมาผ่านมาบอก อ๋อเสียงรถทาง
가을바람은
มีผู้ถ่ากินอยู่
ซุปหน่อไม้ของเฮาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ก็คือการโชว์การกินของเพิ่นนะเพิ่นว่าเพิ่นอยากโชว์ให้เบิ่งอ่ะโชว์เพิ่นว่า
โอ้ยสั
กะต้องขอขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเฮาจนจบเนาะขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน สุขภาพแข็งแรงอากาศเปลี่ยนก็ขอให้ทุกคนดูแลเบิ่งแยงสุขภาพตัวเองให้ดีเนาะทุกคนเนาะให้ห่างไกลจากหวัดจากไข้นะทุกคนนะ อันนี้ก็คือหมาน้อยสองตัวได้ยินเสียงกองแก่งกองแก่งกะมาเฝ้าอยู่หน้าประตูตลอดเนาะเพื่อจะรออาหารแต่ว่ายังบ่ฮอดยามกินของพวกเพิ่นเนาะเฮ็ดตัวน่าสงสารแฮงนะทุกคนอ้ามาฮอดนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กันเด้อจ้า บ๊ายบาย